ไปต่อกันที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ทีมหมอครอบครัวโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วได้ลงพื้นที่ฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยพร้อมทั้งดึงชุมชนเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้ครอบครัวได้มีกำลังใจหวังฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยให้กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งรายละเอียดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ลำบากมากค่ะ ก่อนหน้านี้คุณพ่อเดินไม่ได้ รายได้เราก็ไม่ค่อยมี การอยู่การใช้การกินก็ค่อนข้างลำบาก
อาการเส้นเลือดในสมองแตกส่งผลให้ร่างกายซีกขวาของเดชาเดชพลกรังชายวัย
เหมือนพ่อทำประจำ
70 ปีไร้เรี่ยวแรงรวมถึงการพูดและกลืนอาหารเป็นไปอย่างยากลำบากโชคดีที่สมาชิกครอบครัวจัดสรรเวลาแบ่งกันทำหน้าที่ดูแลเพื่อให้ผู้ป่วยกลับมาเดินได้อีกครั้ง
นอนไหม ไม่นอน นั่งบ่
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคุณลุงวันนี้มาเยี่ยมอีกแล้วยืนขึ้นได้ยัง อ่ะเดี๋ยวขอคุณหมอตรวจหน่อยนะลืมตานะครับโอเค ลุงไอบ้างไหม ยังสูบยาอยู่หรือเปล่า
พื้นที่ตำบลสระแก้วอยู่ในเขตรับผิดชอบของทีมหมอครอบครัว
เบาไว้หน่อยช่วงนี้รู้สึกจะมีปัญหาเรื่องหลอดลมไม่ค่อยดีนะหายใจคลืดคลาดคลืดคลาดหน่อย
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ที่ได้นำทีมสหวิชาชีพแพทย์
ต้องระวังนิดนึง ยืนขึ้นมาให้ได้นะ
รวมทั้งอสม.
ส่วนเดินต้องใช้เวลาอีกนิด
ผู้นำชุมชน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนายเดชาเพื่อฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยในทุกมิติ
โอเคไหม เดี๋ยววัด สัญญาณชีพนิดนึง
ทั้งปัญหาสภาพแวดล้อมเพื่อให้การดำเนินชีวิตดียิ่งขึ้น
สิ่งต่างๆที่พวกเราทำเนี่ยเพื่อให้คุณลุงสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เพราะฉะนั้นต้องพยายามกลับไปให้เป็นเหมือนเดิมใกล้เคียงเดิมมากที่สุดทีมงานพวกผมที่ลงมามีทั้งทีมเภสัชทันตะพยาบาลนักกายภาพฟื้นฟูต่างๆมาช่วยเพื่อให้คุณลุงกลับมาอยู่ในสภาพที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
ยกแขนได้ไหมยกแขนสองข้างได้ไหมขายกได้ไหม ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
นักกายภาพบำบัดหนึ่งในทีมสหวิชาชีพย้ำว่าการบำบัดกล้ามเนื้ออ่อนแรงผู้ป่วยต้องฝึกฝนทำอย่างถูกต้องและปลอดภัยโดยมีท่าบริหารที่ผู้ป่วยสามารถทำได้เองและท่าที่ต้องมีผู้ช่วยซึ่งทีมหมอครอบครัวจะคอยติดตามอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวหนูจะช่วยในการเคลื่อนไหวจากตรงนี้ไปสู่เตียงนู้นหน่อยนะคะ ขยับขาด้วยมา โอเค ขยับก้นอีกทีอึ๊บ เก่งมาก แล้วไปเองค่ะ ดีมาก ดีมาก เก่งมาก โอเค เยี่ยมเลย โล้ตัวไปข้างหน้าเยอะๆ เหมือนที่เรา
สิ่งสำคัญคือจิตใจที่แน่วแน่ของผู้ป่วยที่ต้องอดทน ต่อสู้กับความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ ซึ่งทั้งหมดต้องอาศัยเวลาและความสม่ำเสมอ จึงจะช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ก้าวขา ยืดตัวขึ้น
นอกจากกำลังใจของตัวผู้ป่วยเองแล้ว ครอบครัวยังต้องทำหน้าที่ฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับการหารายได้ โดยมีทีมหมอครอบครัวและชุมชนพร้อมเป็นกำลังใจ คอยสนับสนุนอุปกรณ์หรือสิ่งของจำเป็นเพื่อการดำรงชีพ
มองไกลๆมองไกลๆ
เป็นยังไงบ้างคะคุณลุงตอนที่ขูดหินปูนไปอ่ะตั้งแต่ตอนนั้นได้มาทำฟันอีกไหมคะ ไม่ได้ทำฟันเลยเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้หนูขอดูหน่อยเนาะว่ามีฟันผุเพิ่มไหมนะคะถ้าผุเพิ่มอาจจะต้องวางแผนการรักษาต่อไปเนาะ เหมือนครั้งที่แล้วเนาะที่มาทำให้เนาะ
ปาริชาติพระอบหรือกบยังหวังเสมอให้พ่อกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ เพื่อคอยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานสู้กันต่อไป
อันนี้ลงอ่ะฟังนิดนึง
ขอแค่แกดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ก็พอค่ะแค่นี้ก็พอใจค่ะ ทีมงานอสม.ผู้ใหญ่ คุณหมอที่มาดูแลคุณพ่อที่มาช่วยเหลือสร้างพื้นที่หน้าบ้านหลังบ้านใส่ประตูหน้าต่างให้มีบ้านที่ดีขึ้นเพื่อนบ้านที่เขาเป็นกำลังใจให้ช่วยเหลือก็ดีใจค่ะอยากขอบคุณจริงๆค่ะ
การดูแลผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะครับโดยทีมสาขาวิชาชีพทีมเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับก็คือการ ส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูและก็รักษานะครับในกลุ่มที่ ติดบ้านติดเตียงในชุมชนเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาอันหนึ่งก็คือการ ต้องขยับต้องพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลซึ่งระบบขนส่งมวลชนของเรามันก็ไม่ดีเนาะแล้วก็ประชาชนเองก็ไม่ได้มีศักยภาพพอที่จะนำคนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาลได้ทุกราย
ก็มังนะ
เงยหน้าขึ้นนู่นมองหมอนู่น
ตาชนนะชนนะไม่ดูอ่ะชนนะ
ขณะที่ตัวเลขผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่ทีมหมอครอบครัวของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วติดตามฟื้นฟูมีอยู่ประมาณ100รายต่อปีโดยมีเจ้าหน้าที่อสม.เป็นกำลังสำคัญเพื่อสื่อสารให้คนไทยเข้าถึงสิทธิการรักษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน